คุณพ่ออยู่ไหนครับ
เอ้า มาได้ยังไงมาได้ไง
<laughs> พ่อครับสวัสดีครับป้า
สวัสดีสวัสดี
อะไรมาให้ครับ
เอาผมอะไรให้มันเป็นพ่อครับขอบคุณมากขอบคุณมากแหมลูกชายสวัสดีหน่อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับแขกรับเชิญที่ผมคิดว่าทางรายการมาบอกผมว่าเป็นแขกเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็คือลูกชายมาทำเซอร์ไพรส์ในเดือนแห่งวันพ่อนี่เดี๋ยวเราจะทำอาหารร่วมกันแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูว่าลูกชายจะเป็นลูกไม้หล่นไกลต้นหรือเปล่าจะทำอาหารได้คล่องหรือเปล่าติดตามชมกันดูนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนให้เหมือนป้าก่อนโอเคครับ
มีความสุขมาก สวัสดีครับ ครับ
โอเค
<laughs> เป็นไงครับ
ได้ ใช่แต่งชุดอย่างเงี้ยอยู่เหมาะในครัวแล้วโอเคนี่วันนี้เดี๋ยวเราทำผัดไทยเดี๋ยวเราบอกส่วนผสมผัดไทยให้กับท่านผู้ชมได้ลองดูกันว่าเป็นยังไงใช่ไหมเอ๊ะมาฝึกแล้วรู้ว่ามีอะไรบ้างผัดไทย
โอเค เรามีเส้นจันทร์
เส้นจันทร์ มีเส้นแน่นอนมีเส้นแล้วก็มีถั่วงอกมีกุ้ยช่ายเนาะแล้วก็ เราก็มีมะนาวเป็นของเคียงแล้วก็มีใบบัวบกเป็นของเคียงเราพูดถึง
ใบบัวบก
ใช่เราพูดถึงใบที่มา เป็นผักใบที่สามารถที่จะมาเคียงได้ผัดไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่นอกจากกุ้ยช่ายแล้วเนี่ยเราก็มี ใบบัวบกมาเคียงผัดไทยได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ
ใช่แต่ว่ายังไม่ต้องให้ทำไม่ให้ทำอะไรนะยังไม่ต้อง เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมก่อนว่าไอ้ซอสผัดไทยเนี่ย มีสูตรเด็ดเลยแต่ว่าต้องทำให้ปลาแน่เลยเพราะว่า วันพ่อ
ใช่วันพ่อก็ต้องทำให้ป้า
เราอยากที่จะให้ทำให้พ่อชิมบ้างใช่ไหม
ใช่
เอามาดูก่อนท่านผู้ชมครับเรามีแบ่งเป็นสองส่วนก็คือเราจะมีส่วนที่เป็นพริกผัดไทยพริกผัดไทยเราจะมีหอมแดงมีพริกแห้งบางช้างแล้วก็น้ำมันเราก็ผัดรวมกันก่อนจากนั้นเสร็จแล้วเราก็มีน้ำปลาน้ำตาลน้ำมะขามที่จะเอามาเคี่ยวรวมกันเป็นน้ำปรุงรสจากนั้นเสร็จแล้วเราก็เอาพริกกับน้ำปรุงรสรวมกันแล้วก็ค่อยเอามาใส่ในผัดไทย ขั้นตอนแรกคือเราจะทำพริกผัดไทยก่อนดังนั้นเอจะต้องช่วยป๊าตำพริก โอเค เอตำให้ป๊าพริกแช่น้ำไว้แล้วครับ ดูซิว่าลูกไม้หล่นไกลต้นหรือเปล่าหรือกระเด็นไปกระโดดไกลในระหว่างที่เขาตำพริกไปผมก็จะซอยหอมไปด้วยเพื่อที่จะเข้าไปตำในครกเหมือนกันครับเมื่อกี้ผมใส่พริกเข้าไป2ช้อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวหอมแดง สูตรนี้เนี่ยหอมแดงจะมีบทบาทหน่อยเพราะว่าเราอยากจะให้เป็นสูตรโบราณจริงๆนะครับว่าหอมแดงจะทำให้ มีกลิ่นผัดไทยขึ้นมาทีเดียวไม่งั้นมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวถังแตกก็ได้ที่เราไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยนะครับ ฟังเสียงแล้วมันละเอียดไหมนั่นน่ะ
มันจะละเอียดไหมเนี่ย
มาดูแล้วกันไหน โอเคใส่หอมแดง ตำไว้ก่อนตำให้ได้การขยี้ด้วยสากหน่อยเนี่ยแล้วเราก็มาใส่ใน เครื่องปั่น นะครับ
แล้วปั่นเลยไม่ได้เหรอครับ
ปั่นเลยจะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่เอาอย่างนั้นสักหน่อยก่อนแล้วเราก็ปั่น ปั่นเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะท่านผู้ชมครับใส่น้ำมันลงไปก่อน เอามาได้ยัง
พอละ
พอแล้ว อ่ะไหนขูดซิแล้วตักใส่มาในนี้แล้วก็เดี๋ยวป้าไปเอาน้ำเปล่าแป๊บหนึ่งขูดใส่ไปนี้ให้หมดแล้วกัน อ่ะน้ำมาแล้วเดี๋ยวป้า
อ๋อใส่แล้วครับ
อยากจะใส่ในครกหน่อย ละลายในครกเราเอาทุกอย่างที่อยู่ในครกเนี่ยลงไปในนี้ ธรรมะทแมงเหมือนกันนะ นั่นแหละวางไว้ที่ซิงค์นั่นหลังจากที่เราได้สองอย่างสามอย่างที่เราผสมกันแล้วเราก็ลงปั่น ปั่นให้เขาละเอียดเลยจากนั้นเสร็จแล้วเราต้องการเก็บไว้นานเนี่ยเราก็เอามาผัด
เอามาผัดก่อน
ให้ความชื้นมันหายไปให้กลิ่นเขาหอมขึ้นด้วย ทีนี้ไปเอากระทะมาใบ นานๆจะใช้ลูกชายสักที เอาซะหน่อยนั่น เราได้เป็นละเอียดแบบนี้แล้วอ่ะเอก็ผัดให้ป้าทีป้าเปิดไฟให้ เอก็ผัดตรงนั้นไปเดี๋ยวป้าผสมส่วนผสมที่เป็นน้ำปรุงรสเขาตรงนี้จะมีน้ำปลาน้ำตาลน้ำมะขาม3อย่าง
สามรส
ป้าก็ใส่สัก3ช้อน น้ำตาลปี๊บ
แสบตาเนี่ย
ช้อนขึ้นฮะ ทำไมอ่ะ1 2
ร้องไห้แล้วเนี่ยคิดถึงอ่ะวันพ่อเหรอ
ไม่เป็นไร ใช่ นั่นแหละลองสักมั่ง <laughs> ผัดจนหอมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาซอสปรุงรสใส่ลงไปเลย
เอาใส่ลงไปเลย
ทีนี้ก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าเวลาเราผัดไทยเนี่ย ไอ้พริกหอมอะไรถูกผัดแล้วเราก็ไม่ต้องไปผัดตรงกระทะเสียเวลาอีกเราก็ผัดเส้นผัดไข่ผัดอะไรเสร็จแล้วเอาซอสพวกนี้ลงปุ๊บออกเลย ไหนป้าดูสิ
ขึ้นไหมครับ
อ่ะทาเลยป้าดู เราจะเห็นน้ำมันมันเริ่มขึ้นเห็นไหมนี่ตอนนี้กำลังถูกผัดให้หอม โอเค
จะใส่นี่ไปเลยครับ
เรียบร้อยเราก็จะปรุงรสละ ทีนี้ปรุงรสก็ใส่ที่เราปรุงรสเอาไว้คือน้ำปลาน้ำมะขามน้ำตาล คนให้เข้ากันก่อน
แล้วรสนี่สัดส่วนนี่เป็นยังไงครับ
เครื่องปรุงรสอ่ะก็ถ้าสมมติเราจริงเป็นกลางก็คือว่าเราจะมีน้ำปลาน้ำมะขามใกล้เคียงกันแล้วก็มีน้ำตาลเป็นส่วนที่น้อยกว่าแต่ถ้าสมมติใครชอบหวานกว่าก็เพิ่มน้ำตาลได้
โอเคก็แล้วแต่
ก็เราดูแล้วกันแต่ว่ามันต้องออก3รสก็คือ เค็มเปรี้ยวแล้วก็หวานตามหลัง
หวานตามหลัง
นิดหนึ่งเราก็จะชิมหน่อย โอเค เดือดแบบนี้แล้ว
แล้วก็พักไว้
เราไม่ต้องเดือดมากนะครับท่านผู้ชมพอเดือดเยอะแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับไปเคี่ยวงวดอีกเวลาเราผัดผัดไทยสูตรนี้เนี่ย เราอาจจะไม่ต้องเพิ่มน้ำลงไปเพราะเอาความชื้นจากตรงนี้ใส่ลงไปแล้วผัดแต่ถ้าสมมติมันผัดลงไปแล้วมันยังแห้งอยู่
ผัดเลย
เราก็อาจจะใส่น้ำได้
ก็เติมน้ำได้นิดนึง
นิดหน่อยอันนี้ได้แล้วเรียบร้อยพักไว้ทีนี้ก็เหลือหน้าที่ที่จะผัดให้ป้าชิม โอเค
ได้เลย
ได้เลยนะเอานี้ไปไว้นู้นเดี๋ยวป้าหั่นไก่ให้ก่อน ทำไก่ให้สุกก่อนก็ต้องเอากระทะมาหนึ่งใบข้างหลังตั้ง แล้วก็ใส่น้ำมัน
เยอะไหมครับน้ำมัน2 ช้อน
2 ช้อน เหมือนอยู่บ้านเลยแล้วกันผัดเนี่ยป้ารอนั่งโต๊ะรอ
ได้
แล้วก็ป้าก็หั่นเต้าหู้เมื่อกี้หั่นกุ้ยช่ายไว้แล้วเดี๋ยวก็หั่นเต้าหู้รอไว้ ท่านผู้ชมไก่เราสุกแล้ว ดังนั้นสุกแล้วเราก็ใส่เต้าหู้ลงไปเวลาใส่เต้าหู้แล้วเนี่ยก็ใส่ได้สองแบบ เต้าหู้จะเอาไปทอดก่อน นะหรือว่าจะเอาไปตากแห้งให้แข็งแล้วเอาไปทอดให้ฟูแล้วก็มาใส่ก็ได้
อ๋อก็ได้
ก็ทำได้ 2-3 แบบอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ก็เป็นเต้าหู้ที่ถูกผัดแล้วนิ่ม
ครับ
ก็อร่อยโดยที่ไม่ต้องกรุบกรอบนะครับ แล้วพอเต้าหู้ร้อนเสร็จแล้วเราก็ทำไงเราก็ใส่ไข่ที่ไม่เอาเปลือกสักหนึ่งฟองยีเลยยีชุบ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  เอาไก่โกยลงมาผัดร่วมกัน พอไข่เริ่มแห้งเราก็จะใส่เส้นนะ ท่านผู้ชมเส้นจันทร์ในระหว่างที่เราผัดก็อธิบายกันหน่อยว่าเส้นจันทร์ ถ้าซื้อเส้นจันทร์ต้องเป็นเส้นจากเมืองจันทร์จริงๆนะครับเพราะว่าเส้นเมืองจันทร์เนี่ยก็จะเป็นเส้นที่มีทำจากข้าวพิเศษของเขาเลยในโซนของเมืองจันทบุรีแต่ว่าเส้นจันทร์มาจากจังหวัดอื่นก็มีเยอะมากเลยแต่ก็จะเหนียวหนึบสู้เส้นจันทร์จริงๆไม่ได้เราได้มาแล้วเนี่ย เราก็มาแช่น้ำซะหน่อยแล้วเราก็ใส่เส้นแล้วมันก็แข็งๆหน่อยใช่ไหม
ใส่เส้น ใช่
เราเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามันแข็งๆเราก็จะตักน้ำซอสที่เรา ปรุงรสเอาไว้แล้ว ลงผัด
ถ้าผัดจานหนึ่งนี่กี่ใส่กี่ช้อนนะครับ
3 ช้อนน่าจะพอ3 ช้อน และตอนเดียวกันมันแห้งใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกก็ใส่น้ำแล้วต้องเร่งไฟนะใส่น้ำแล้วเร่งไฟปลาเร่งให้แล้ว
ใช่ต้องใส่น้ำ
เส้นเริ่มนิ่มแล้วเราก็ใส่ กุ้ยช่าย
ไม่ใช่
แล้วก็ใส่
มันจะไหม้แล้วเร็วเร็วเร็ว
มันจะไหม้แล้วเหรอ
ได้แล้วครับป๊าเส้นนิ่มละ
ได้ยัง นิ่มแล้วโอเคโอเคเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับใส่จาน
เสร็จแล้วเราใส่จาน เราก็จะเสิร์ฟกับใบบัวบกด้วย
ผมไม่เคยกินใบบัวบกกับ
เดี๋ยวจะได้กินวันนี้เลยแล้วก็มะนาวบีบแล้วจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะมีถั่วนะท่านผู้ชมถ้าสมมติเราชอบถั่วก็เอาโรยถั่วหน่อย ของเราที่ศาลาริมน้ำเราก็จะเสิร์ฟถั่วหั่นซีกแบบนี้ด้วยนี่ผัดไทย ฝีมือลูกชายแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าชิมแล้วเป็นยังไงผัดไทยไก่ครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญของผมที่เป็นแขกเซอร์ไพรส์ทำผัดไทยให้ชิมเดี๋ยวเราชิมกันหน่อยสิ
เป็นไงครับฝีมือ
ซอสก็ดีนะ
สูตรใครสูตรฟ้าใช่ไหม
แต่พูดถึงว่ามีความสดของเราทำสดใหม่ๆ
ใช่
ก็เป็นผัดไทยที่ อร่อยที่สุดในโลกนะครับ
เพราะว่าได้ทำใช่ไหม
ใช่ โอเคเอาพูดหน่อยสิว่าวันพ่อผัดไทยยังไง
อ๋อวันพ่อนี่ทำให้ก็อยากจะบอกว่ารักปาครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้ความรักมาตลอด 27 ปี
เอาครับผม
โอเค รักปาครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมนูแบบนี้กับแขกเซอร์ไพรส์ที่เป็นแขกของเดือนแห่งวันพ่อ ยังอยู่กับเรานะครับสัปดาห์หน้าก็ยังเจอกันอีกแล้วก็จะมีทีนี้ ผมกับลูกชายก็จะเข้าครัวมาทำเมนูเซอร์ไพรส์กันครับนอกจากที่จะเป็นคู่เซอร์ไพรส์กันแล้วก็จะมีเมนูเซอร์ไพรส์ในสัปดาห์หน้าติดตามชมนะครับยอดเชฟไทย 4:30 นครับทุกวันพฤหัสบดีทางช่อง 5 ครับวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นซุปซึ่ง เป็นน้ำแกงโบราณ
แล้วผัดนี้ต้องให้หมูสุกป่ะครับ
ไม่ต้องหมูสุกแต่ให้หอม
ให้หอม